เนี่ยเราก็กำลังกินข้าวเขาเดินก็บอกเห็นเราเขาก็รีบเข้ามาบอกนะเอ๊ะเราก็นึกสงสัยว่าเขามีธุระอะไรเขามาถึงอะอาจารย์คะ อีฉันสำเร็จแล้วค่ะ อ๋อดีนกี่ขั้นนะคะ ขั้นสองค่ะ ขั้นสองก็หมายถึงสกทาคาใช่ไหม ขั้นสองแล้วค่ะแล้วเราจะพูดว่ายังไงอ๋อดีค่ะโมทนาสาธุด้วยเถอะ เราก็ต้องบอกอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เราจะไปบอกว่าเขาแกละบ้าแล้วล่ะอย่างนั้นอย่างนี้พูดได้เหรอ นี่เราก็บอกอ๋อดีค่ะโมทนาสาธุด้วยนะคะนี่แค่นี้ เห็นไหมนี่เขายังบอกเราเองเนี่ยถ้ามาบอกเราเพื่ออะไรเพราะก็เพื่อให้เราจะได้นับถือเขาสรรเสริญเขาใช่ไหมเพราะฉะนั้นท่านที่เป็นพระอริยะน่ะท่านจึงไม่บอก ท่านจะเป็นผู้ละกิเลสท่านไม่ได้มาหวังเพื่อความสรรเสริญการปฏิบัติของท่านไม่ใช่เพื่อลาภเพื่อเกียรติยศหรืออะไรแต่อะไรใช่ไหมล่ะคะ แล้วท่านจะไปบอกทำไมนะแล้วบอกแล้วไอ้ปุถุชนคนโง่ๆน่ะมันรู้หรือ นอกจากแต่ว่ามันโง่มันก็นับถือเท่านั้นอ่ะอย่างนี้ แล้วก็เที่ยวได้สงสัยคนนั้นเป็นอรหันต์ตั้งขึ้นคนนี้เป็นอริยะอะไรไม่รู้แล้วแต่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าอรหันต์ได้อย่างไรโสดาได้ยังไงก็ไม่รู้แต่ก็เที่ยวได้ไปตั้งคนโน้นคนนี้ให้เป็นไม่รู้อาศัยเหตุผลอะไร นี่นะคะเนี่ยยกเอามาให้เห็น ว่าหน้าตามันต่างกันอย่างนี้เพราะอย่างนั้นพฤติการที่เราจะเชื่อว่าใครเป็นอย่างไรน่ะ นี่ก็เป็นเครื่องวัดอันหนึ่ง ก็เป็นความรู้ของเราอย่างหนึ่งที่จะเป็นเครื่องวัดนะว่าใครเป็นหรือไม่เป็น <laughs> อริยะเนี่ย อันนี้มันก็เป็นประโยชน์นะคะแก่เรียนแต่เพียงอย่าว่าแต่ว่า ไปคนบูชาอย่างนั้นนะในศีลน่ะในศีลน่ะในวินัยน่ะ ทำสงบเสงี่ยมกิริยาสำรวมวาจาดีเพื่อให้เขาเลื่อมใส เท่านั้นแหละเท่านั้นแหละยัง ศีลนั่นเลยบริสุทธิ์แล้วเห็นไหม เนี่ยมันแหม บอกว่าความละเอียดของ การปฏิบัตินี่แสดงให้เห็นว่ากิเลสมันมากมายเหลือเกินเนาะ มันละเอียดเหลือเกินมันเที่ยวชำแรกไป หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่ได้อาศัยไปหมดทั้งนั้น แม้แต่ ทำสำรวมนะทำสำรวมดีในพระวินัยทำสำรวมมันยังแทรกเข้าไปได้เลยเห็นไหมเพื่อให้คนเขาเลื่อมใสเนี่ยดูสิเห็นไหมพิโธแหมมันละเอียดน่ากลัวน่ากลัวนะน่ากลัวเหลือเกินเพราะงั้นเราจะมาสำเร็จกันง่ายๆละกิเลสกันง่ายๆเกิด มรรคผลกันง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะถ้าภิกษุองค์ใดไปแล้วคนทั้งปวงก็จะสรรเสริญว่าเป็นพระอรหันต์นี่เห็นหน้าดูสิ คนทั้งปวงก็จะเกลื่อนกลนกันมาบูชาจะไม่สบาย ในที่จะจำเริญกรรมฐาน อาวาสอยู่ใกล้เมืองเล่าห้ามมิให้อยู่นั้นก็อาศัยชาวเมืองจะเวียนไปเวียนมาถ้าภิกษุนั้นครั้นเห็นวิสภาคาลมคือรูปสัตว์นั้นเนืองเนือง เห็นไหม เป็นคนรูปสัตว์นั้นเนืองเนืองแล้วก็จะกระสัน เป็นทุกข์ด้วยกามราคะดังปริศนา จะดูสิคะ ปริศนาการ ประการหนึ่ง กุมภทาสี ที่กระเดียดกระออมน้ำขึ้นท่าลงท่านั้นมันเป็นคนชั่ว เห็นเจ้าภิกษุแล้ว มักจะไม่หลบไม่หลีก เจ้าภิกษุนั้นจะมิสู้สบาย ด้วยกุมภทาสีนี้ประการหนึ่ง ตนที่เป็นผู้ใหญ่มีชื่อเสียงนั้น คนที่เป็นผู้ใหญ่มีชื่อเสียงนั้นมักไปมา กันในถ้ำกลางวิหารแล้วก็นั่งพักสำราญตามสบาย จะละลุ่มละเล่าอยู่ ละลุ่มละเล่าอยู่หมายว่าไปพูดจาอะไรแต่อะไรสาสะ เลื่อมสายกล่าว ละเล่าอยู่ พูดอยู่นั่นแหละคุยอยู่นั่นแหละเจ้าภิกษุนั้นจะมิสบายที่จะจำเริญพระกรรมฐาน เหตุนี้จึงห้ามไม่ให้อยู่ในอาวาสที่ใกล้เมืองเห็นไหมนี่มันมีอยู่คำหนึ่ง ที่เราเนี่ย นี่ แปลว่าผู้หญิงนะ ที่ ผู้หญิงที่เป็น คนไม่ดีนะว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วก็ กุมภทาสี นี่แล้วก็ มันเป็นคนชั่วท่านว่าอย่างนั้น เห็นเจ้าภิกษุแล้วมักจะไม่หลบไม่หลีก เห็นไหม เนี่ย เจ้าภิกษุนั้นจะมิสู้สบายด้วยกุมภทาสีนี่แสดงว่าไอ้คนที่ เข้าไปกระชี้กระชั้นกับพระอะนะ ใกล้พระหน่อยไปหาพระเสมอมีเรื่องอะไรไม่รู้ละไม่มีเรื่องอะไรก็ไปหาพระไปคุยกับพระ เนี่ยไป ปะเล่าประโลมอยู่อย่างนั้นแหละนะ คุยอะไรต่ออะไรเนี่ย เป็นคนไม่ดีรู้ไหม ในนี้ท่านบอกนะ จะไม่ได้ว่าท่านบอกว่าเป็นคนไม่ดีเนี่ย เห็นแล้ว คนไม่ดีเนี่ยเห็นแล้วก็มักจะไม่หลบไม่หลีกไม่เลี่ยงไปให้พ้นนี่แปลว่าพยายามเข้าใกล้ชิดอยู่เสมอจ้ะนี่เห็นไหมเนี่ยมันเป็นคนชั่วท่านว่าอย่างนี้ นะ เห็นเจ้าภิกษุแล้วมักไม่หลบไม่หลีก แปลว่าเข้าไปจะชี้จะชันพยายามเข้าใกล้เจ้าภิกษุนั้นจะมิสู้สบายด้วยกุมภทาสีนี้ประการหนึ่ง หรือไม่งั้นคนที่เป็นผู้ใหญ่มีชื่อมีเสียงจะไปมาหา ศึกษาธรรมะก็จะไปคุยกับพระองค์นี้อะไรมีความรู้ธรรมะดีปฏิบัติดี ก็ เป็นอุปสรรค แต่ว่าพวกเราถ้าได้ลูกใครมาคนใหญ่โตโตมาหาละแหมรู้สึกดีใจนะแหม เราใหญ่โตนะ ใหญ่โตเพราะว่าอะไรแหมคนดีๆนั่นน่ะมาเป็นลูกศิษย์เราเนี่ยดีใจเขามากติได้ทุกวันเลยยิ่งดีใจนะหรือมาหาเราอ่ะทุกวันอ่ะแหมดีใจใช่เขาเลื่อมใสเรามากใช่ไหมนี่ แต่ว่าไอ้การที่จะ ประโยชน์ที่จะเสียไปนั่นน่ะเราก็ ไม่นึกถึงนะ แต่นึกถึงว่าจะได้มาซึ่งลาภยศ ก็ อาศัยที่นะคะ และอาวาสใกล้ที่มีที่ตัดฟืนเล่า ก็ห้ามมิให้อยู่อาศัย ว่ามีคนปรารถนา ว่าจะทำเรือนโรงนั้นๆจะไปตัดไม้ฟันไม้ในอาวาส ไม่ให้ตกโกรธคนที่ปรารถนาปืนนั้นเล่าก็จะไปเก็บปืนคนนั้น ไปคนนี้ไปมาวุ่นวายจะไม่สบาย ในที่จะจำเริญกรรมฐานอาวาสอยู่ใกล้นาล้อมรอบนั้นเล่าห้ามมิให้อยู่นั้นอาศัยว่าชาวนาจะเข้ามาทำลานนวดข้าวท่ามกลางวิหารอาวาสจะอื้ออึงคือมาอาศัยสถานที่วัด จะไม่สบายอย่างนี้ประการหนึ่ง บางทีโยมวัดนั้นเลี้ยงโค และเลี้ยงกระบือไว้ปล่อยออกไปกินข้าวในนาเขาชาวบ้านใกล้ บ้าน ชาวบ้านกับโยมวัดจะขัดจะเคืองกันจะด่ากันว่ากล่าวในสำนักสงฆ์ไม่ตกไม่ลง ก็จะ พากันไปถึงสำนักพญาและมหาอมาตย์ ทั้งคฤหัสถ์และภิกษุจะไม่สบายอย่างนี้เป็นต้นประเดี๋ยวเขาเรียกเอาไปเป็นพยานนะ จะไม่สบาย นี่ประการหนึ่ง ฉะนี้จึงห้ามมิให้อยู่ในอาวาสมีนาล้อมรอบ และอาวาสที่มีวิสภาคะบุคคลอยู่นั้น คือภิกษุในอาวาสทุ่มเถียงเกี่ยงเลี่ยง คอยเอาผิดกัน เป็นข้าศึกกันอยู่และห้ามมิให้เจ้าภิกษุผู้จะจำเริญกรรมฐานอยู่นั้น เหตุจะพลอยขุ่นข้องด้วยวิวาท จะไม่สบายที่จะจำเริญพระกรรมฐาน อาวาสอยู่ใกล้ทางนั้นเล่าห้ามมิให้อยู่อาศัย ว่าด้วยคนไป ด้วยเรือแพและอาวาสอยู่ใกล้ประจันตประเทศนั้นเล่ามิให้ อยู่นั้น อาศัยว่าคนในจันตประเทศนั้น มิได้สื่อเลื่อมใส ในพระรัตนตรัย ไปอยู่นั้นจะลำบากด้วยบิณฑบาต และอาวาสอยู่แดนต่อแดนนั้นเล่าห้ามมิให้อยู่นั้นอาศัยว่าประเทศในที่ประเทศที่นั้นบางทีพญาข้างนี้เห็นว่าไปขึ้นอยู่ข้างโน้นนี่ก็เถียงกันเรื่องกินที่กันละ ข้างโน้นก็ให้ยกทัพไปตีฝ่ายพญาข้างโน้น เห็นว่าขึ้นอยู่ข้างนี้เล่า ก็ให้มาตีอีกละยกมาตีอีกเล่าจะวุ่นไปด้วยการทัพการศึกจะไม่สบายในที่จะจำเริญพระกรรมฐาน ประการหนึ่งเจ้าภิกษุไปอยู่ในอาวาสในประเทศแดนต่อแดนนั้น พอว่าธุระ มี จะเที่ยวไป ข้างโน้นก็ดีข้างนี้ก็ดีราชบุรุษมาพบปะเข้า ก็จะว่า เป็นบุรุษสอดแนม เอาเหตุผล สอดแนมเอาเหตุเอาผลจะเบียดเบียนให้ได้ความลำบากนี่ ที่จริง เนี่ย คนที่เป็นจาระบุรุษนะพวกนักสืบพวกสอดแนมนี่นะ เป็นพระ แต่งตัวเป็นพระคือเขาจะได้ไม่สงสัยใช่ไหม นี่มีมาตั้งครั้งนานแล้วไม่ใช่เพิ่งมีเดี๋ยวนี้นะมีมานานตั้งแต่ครั้งพระพุทธเจ้ายังอยู่ก็มี เพราะว่าพระก็มีคนเลื่อมใสนะทำอะไรก็ไม่ค่อยจะมีคนสนใจ จะเบียดเบียนให้ได้รับความลำบากเหตุฉะนี้ จึงห้าม ประกอบไปด้วยสตรีห้ามมิให้อยู่ในอาวาสในประเทศแดนต่อแดนนั้น อาวาสนั้นประกอบไปด้วยวิสภาคาลมคือประกอบไปด้วยสตรีทาสอยู่นั่นก็ดี อาวาสอันประกอบไปด้วยปีศาจอันร้ายกาจหยาบช้านั่นก็ดี ก็ห้ามมิให้ เจ้าภิกษุผู้จำเริญกรรมฐานนั้นอยู่ เหตุจะไม่สบายด้วยวิสภาคารม และปีศาจนั้น อาวาสนั้น อาวาสอันหากัลยาณมิตรมิได้นั้นก็ห้ามมิให้อยู่ ปุจฉาว่าบุคคลจำพวกใดได้ชื่อว่ากัลยาณมิตรนี่คำว่ากัลยาณมิตรเนี่ย ท่านก็ ตั้งเป็นปัญหาว่า คนอย่างไหนที่เรียกว่าเป็นกัลยาณมิตร แก่ผู้ที่จะเจริญกรรมฐานนะฮะ วิสัชนาว่าบุคคลที่เป็นอาจารย์และอุปัชฌาย์ เนี่ยบุคคลมีพรรษานี่เนี่ยก็ได้แก่อาจารย์นะอุปัชฌาย์อาจารย์นั่นแหละบุคคลมีพรรษาอายุคุณวุฒิเสมอด้วยอาจารย์และอุปัชฌาจารย์นั้นก็ดี ได้ชื่อว่ากัลยาณมิตร กัลยาณมิตรนี้ ถ้ามิได้มีในวิหารอันใด เจ้าภิกษุผู้จะเรียนกรรมฐานอย่าพึงอยู่ในวิหารอันนั้น ดังพรรณนา เนี่ย ดังพรรณนามาชนี้แล้วพึงอยู่ในวิหารอันประกอบไปด้วยองค์ห้านี่ที่อธิบายมาแล้วนะวิหารที่ห้ามนะ18ประเภทด้วยกัน แต่ทีนี้วิหารที่ควรจะอยู่นั้นนะมี5ประการ คือประกอบไปด้วยองค์5ประการ นาติทุลัง นานา นาติทุลังนาจาสันนัง คือ มิสู้ไกลโคจรคามนั้นนัก อยู่แต่ภายใน สองคาพยุค คาพยุคนี่เท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะคะ ฉันก็ไม่ทราบ แต่ว่าพระท่านคงจะทราบ ว่าเป็นภาษาบาลีอยู่แต่ในสองคาพยุต คือ200เส้น ห่าง ไม่ให้ห่างมากนักนะ คือ200เส้นมิสู้ใกล้นัก ให้ห่างไม่ให้น้อยกว่า200เส้น อยู่แต่ภายนอก อยู่แต่ภายนอก25 เส้น อยู่แต่ภายนอก25 เส้น พอไปพอมากลางวันก็ไม่ได้มีคนไปละเล่าละลุ่มนัก นี่คนไปคุยนะละเล่าละลุ่มเนี่ยคือคนไปคุย ไปพูดไปคุย กลางคืนก็สงัดไม่ได้ยินเสียงคนเจรจาหนึ่ง เนี่ยนะคะสถานที่ที่ควรอยู่นะ เหลือบและยุงงูเล็กงูใหญ่ มีโดยน้อย แดดก็มิสู้จัดนัก ลมก็มิสู้พัดนัก มีที่บังอยู่บ้าง มิสู้ลำบากด้วยร้อนนักและเย็นนัก นั่นหนึ่ง นี่ ได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและยาอันจะระงับซึ่งความไข้ด้วยง่าย มิสู้ลำบากนักนั่นหนึ่ง ภิกษุผู้เป็นมหาเถระเป็นพหูสูตรทรงไว้ซึ่งวินัยและมาติกาสมควรที่จะไปสู่หาไต่ถามอัตถธรรมนั้น ก็มีอยู่ในวิหารนั้นหนึ่ง แปลว่านี่คือกัลยาณมิตรนั่นนะคะ ที่เรามีความสงสัยอะไรเราก็จะได้บางทีก็ ข้อปฏิบัติไม่สงสัยแต่ว่าวินัยเราผิดหรือเปล่าถ้าเกิดมีความข้องใจอย่างนี้ขึ้นมาก็เป็นนิวรณ์กรรมฐานก็ทำไม่ได้นะคะ ท่านมีความสงสัยเข้าไปไต่ถาม ท่านก็บรรเทาความสงสัยให้ปราศจากสันดาน คือถ้ามีก็ปลงเสียถ้าไม่มีเราก็ หมดใจเราก็หายขัดข้องนะคะ ท่านอนุเคราะห์ชนี้หนึ่งสลิเป็นองค์ห้าประการชนี้วิหารอันใดประกอบไปด้วยองค์ห้าประการดังนี้เจ้าภิกษุผู้จะเรียนกรรมฐานนั้นพึงอยู่ในวิหารอันนั้น การเมื่อจะไปสู่สำนักแห่งอาจารย์ ผู้บอกกรรมฐาน นั้น อย่าใส่รองเท้า อย่ากั้นฉัตรคือล่ม อย่ากั้นฉัตร อย่าให้อันเตวาสิกถือบาตรถือจีวรแล้วก็อย่ามีลูกศิษย์ถือของตามไปนะฮะ ถือเนี่ยถือบาตรถือจีวรถือกระบอกน้ำมัน น้ำผึ้งน้ำอ้อยแวดล้อมไป พึงถือเอาบาตรและจีวรด้วยตนเอง เมื่อไปในระหว่างหนทางถ้าแวะเข้าสู่วิหารอันใดทำไมต้องถือน้ำอ้อยน้ำผึ้งไปบางทีก็ เอาของไปให้อาจารย์ใช่ไหมก็ให้ลูกศิษย์ถือไปก่อนที่เราจะไปเข้าหาอุปัชฌาย์อาจารย์ก็มีอะไรแต่อะไรก็เอาไปหาแล้วก็ให้ลูกศิษย์ถือตามไปอะไรแต่อะไรเงี้ยอย่าทำอย่างนี้ ไม่ให้เอาไป ให้เอาแต่บาตรจีวรไอ้เครื่องบริขารทั้งตัวที่ต้องถือไปเท่านั้นแล้วให้ถือไปเองนะฮะ นี่ ทีนี้ก็ เนี่ย เมื่อไปในระหว่าง หนทางถ้าแวะเข้าสู่วิหารอันใด คือไกลยังไม่ถึงนะแวะพัก ก็พึงจะทำวัดปฏิบัติในวิหารอันนั้น ไม้สีฟัน อันเป็นกัปปิยะนั้นพึงหาไปแต่กลางทางเช่นเราจะไปเนี่ยเรารู้ว่าจะผ่านไปที่วัดนั้นเราจะต้องไปพักที่วัดนั้นก่อนก็แต่ก่อนไม่มีรถยนต์เดินกันทั้งนั้นใช่ไหม รถอะไรก็ไม่มีทั้งนั้น ก็เดินไปจะผ่าน สมมุติว่าเราจะไปเมืองชนเนี่ยเราจะต้องไปพักที่วัดไหนก่อนและถึงจะต่อไปถึงจะถึงอย่างเงี้ย ในวัดที่เราจะต้องไปพักเนี่ยเราก็เตรียมไปถ้าเราจะไปพักที่วัดนั้นน่ะเราก็จะต้องไปทำวัดปฏิบัติกับท่าน มีกัปปิยะนั่นเนี่ยพึงหาไปแล้วก็หาเตรียมไป แต่กลางทางเมื่อไปถึงสำนักแห่งอาจารย์นั้นแล้วอย่าไปยับยั้งหยุดพักระงับกายอยู่ในบริเวณอันอื่น ไปถึงแล้วก็เดี๋ยวก็นั่งพักที่นี่ซะก่อนนะ เดี๋ยวก็มันยังเหนื่อยอยู่ประเดี๋ยวค่อยไปหาอาจารย์นี่อย่างเนี้ยเราก็มีประเดี๋ยวก่อน นั่งอยู่นี่ก่อนเดินมามันเหนื่อยนักนี่นะ อย่าไปพักอยู่ในบริเวณอื่น เสือกจะมีภิกษุที่ไม่ชอบกันกับอาจารย์นั้น อ๋อนี่อย่างนี้เดี๋ยวก็ภิกษุที่ไม่ชอบกับอาจารย์นั้น อยู่ที่นั่นจะกล่าวโทษอาจารย์นั้นนั้น เห็นไหมอ๋อท่านมหาอาจารย์อาจารย์เนี่ยไม่มีใครก็เลื่อมใสหรอก นี่อาจารย์เนี่ยสอนเอาไม่ถูกเรื่องท่านไม่ควรจะมาที่นี่ไม่มีใครเป็นอย่างนั้นอย่างนี้วินัยไม่ดีอะไรมีโทษ กล่าวไปต่างๆเพราะว่าภิกษุนั้นไม่ชอบกัน แต่ที่จริงอาจารย์นั้นน่ะดีแล้วเมื่อไปฟังอย่างนี้แล้วเราก็เกิดเลยหมดความเลื่อมใสเลยเราจะไปหาอาจารย์นั่นก็แล้วชักท้อใจไปแล้วนะ เนี่ย จะกล่าวโทษอาจารย์นั้นๆอย่างนั้นอย่างนี้จะยัง วิปฏิสาลีให้บังเกิด จะยุยงให้กลับจากสถานที่นั้นจะเสียการ แหมที่สูตรกรเขาไม่ใช่เล่นนะ นี่ฟังดูนี่ไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะ ฟังดู จากสถานที่นั้นจะเสียการเหตุนี้เจ้าภิกษุผู้จำเริญกรรมฐาน พึงกงไปสู่สำนักแห่งอาจารย์ทีเดียวเมื่อไปถึงสำนักแห่งอาจารย์แล้วถ้าอาจารย์เป็นภิกษุหนุ่มพรรษาอ่อนออกมาจะรับบาตรรับจีวรนี่ถึงจะเป็นอาจารย์ก็เถอะแต่ว่าพรรษาอ่อนกว่าอาคันตุกะที่มาเนี่ย ก็ต้องควรเคารพ ต้อนรับ ต้องไปรับบาตรรับจีวรนะฮะ ก็อย่าพึงยินดีที่จะส่งบาตรส่งจีวรให้ ถ้าอาจารย์นั่นเป็นมหาเถระผู้ใหญ่มีพรรษาอันแก่โดยพิเศษ เจ้าภิกษุนั่นนมัสการอาจารย์แล้ว ก็พึงยืนอยู่ในที่ควรข้างหนึ่ง อย่าเพิกวางบาตรวางจีวรลงก่อน ต่ออาจารย์ออกวาจาว่าดูก่อนอาวุโส ท่านจงวางบาตรและจีวรไว้เถิด กิริยานะแหมเนี่ยมารยาท ของพระเป็นมารยาทของผู้ดีเหลือเกินนะ เนี่ย อาจารย์ออกวาจาชนี้จึงวางบาตรวางจีวรลง ถ้าอาจารย์เตือนให้ฉันอุทกังคือฉันน้ำ เจ้าภิกษุนั้นปรารถนาจะฉันก็พึงฉันโดยอันควรแก่อัธยาศัยถ้าอาจารย์เตือนให้ชำระเท้า นั้น อย่าเพิกชำระก่อน บอกให้ล้างเท้าก็อย่าเพิ่งล้างก่อนเรียกว่าน้ำนั้นจะเป็นน้ำ เนี่ยที่อาจารย์ตัก ไม่ใช่คนอื่นตักนะที่อาจารย์ตักบอกมิควรที่เจ้าภิกษุเป็นศิษย์จะเอามาชำระเท้า เห็นไหม ดูสิความละเอียดละออนะ ถ้าอาจารย์บอกว่าน้ำนี้ ข้าหาได้ตักไม่ คืออาจารย์ก็ต้องรู้เหมือนกันว่าวินัยพระนั้นก็จะต้องมีวินัยทีนี้ท่านก็รู้ท่านก็ต้องบอกให้รู้ว่านี่น้ำเนี่ยท่านไม่ได้ตักหรอกเนี่ย ผู้อื่นตักเขาตักมาใส่ไว้ให้อะไรอย่างนี้ อาจารย์บอกดังนั้นก็พึงตักเอาน้ำนั้น ไปนั่งในที่กำบัง ถ้ามิดังนั้นพึงนั่งในที่แจ้งเป็นที่ลับ จักษุแห่งอาจารย์แล้วคืออย่าล้างต่อหน้านะคือแต่ก่อนเนี่ยมันจะต้องล้างเท้าจริงๆนะ วัดวาอารามกระไดที่ดังอยู่หรือกระไดบ้านเรือนใครก็ตาม เขาต้องมีที่น้ำล้างเท้าใช่ไหมแล้วมีตุ่มเล็กๆนะตามต่างจังหวัดนี่ก็ยังมีสำหรับล้างเพราะว่าเดินไปนี่แหมบุกไอ้ที่ฝุ่นที่อะไรไปยิ่งมีฝนตกด้วยยิ่งเลอะเทอะใหญ่มันจะต้องล้างนะเนี่ยแต่ว่าเมื่อตักน้ำไปแล้วก็ ให้ไปในที่ลับอย่าล้างต่อหน้าอาจารย์นะ พึงชำระล้างเท้าแห่งตนถ้าอาจารย์นำเอากระบอกพอล้างเท้าเสร็จแล้วใช่ไหม ก็นำเอากระบอกน้ำมันมาส่งให้เจ้าภิกษุ พึงกระทำ เคารพลุกขึ้นรับเอาด้วยมือทั้งสอง ท่านจะไม่รับกระบอกน้ำมันอาจารย์ที่จะเสียใจว่าไม่บริโภค ร่วม จะกินแหนงแคลงเสีย กินแหนงแคลงใจ <coughs> จะไม่สงเคราะห์บอกวิธีทางกรรมฐานให้ ประเดี๋ยวอาจารย์ไม่พอใจก็เลยไม่บอกกรรมฐานให้นะ เหตุนี้จึงให้รับเอากระบอกน้ำมันนั้นมาโดยเคารพตั้งไว้ในที่ควรแล้ว เมื่อจะทาน้ำมันนั้นอย่าทาเท้า คือนี่นะคะแขกหรือพระอะไรพม่านี่เขาก็ยังใช้กันอยู่เหมือนกันนะ คือเขามีน้ำมัน จันน้ำมันอะไรก็แล้วแต่นะเนี่ยน้ำมันจันเนี่ยโด่งมากเดียวเขาถือว่าเป็นยา น้ำมันจันน่ะมันร้อน ทาแล้วเนี่ยรักษาผิวเนื้อผิวหนังไอ้เป็นผดเป็นผื่นเป็นอะไรเนี่ย จะไม่เป็น รักษาด้วยนะ แล้วก็ รู้สึกว่าจะแก้เมื่อยแก้ปวดอะไรไม่รู้เขามีกระบอกน้ำมันไว้ประจำทีเดียว ถ้างั้นเวลาแขกมาก็ล้างเท้าเสร็จแล้วท่านก็ ให้ทาน้ำมันอะไรอย่างนี้ทีนี้ ลูกศิษย์ที่จะไปหานั่นน่ะค่ะเมื่อจะรับแล้วก็ต้องทาแต่เมื่อจะทานั้นน่ะอย่าทาเท้า อย่าทาเท้าก่อนเพื่ออย่าไปทาที่เท้าเพื่อว่าน้ำมันนั้นน่ะ จะเป็นน้ำมันทาตัวของอาจารย์ แน่เห็นไหมจะน้ำมันสำหรับอาจารย์ทาตัวทาหน้าทาอะไรอะไรตัวเอาไปทาที่เท้าเนี่ยก็ไม่ดีไม่เหมาะ เพื่อเกิดจะเป็นน้ำมัน <coughs> ทาตัวแห่งอาจารย์บ่ไม่ควรที่เจ้าภิกษุผู้เป็นศิษย์ จะเอามาทาเท้า เหตุฉะนั้นเจ้าภิกษุจะทาน้ำมันนั้นพึงทาศีรษะก่อนแล้ว จึงทา ตัวทาหน้าทีหลัง แต่เท้าทั้งสองนั้นอย่าทา ต่ออาจารย์บอกว่าน้ำมันนี้เป็นน้ำมันสำหรับรักษาอวัยวะสิ้นทั้งปวงพึงเอาน้ำมันนั้น ท่านจงทาเถิดอาจารย์อนุญาตดังนี้แล้วเจ้าภิกษุ จะเป็นศิษย์เมื่อจะทาเท้านั้นพึงเอาน้ำมันทูลเหนือศีรษะก่อนจึงทาเท้า